สำบายดีพี่น้อง แฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และกับบ้านสวนสอนสมนึกพี่น้อง คลิปนี้นะครับ มาถ่ายทำเกี่ยวกับไม้มงคลพี่น้อง เพิ่งเอามาปลูกได้สองมื้อ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไม้พี่สร้างเนาะไม้มงคลฮะว่าผู้ใดเนาะเว้าแบบนี้เนาะว่าบ่แม่นตะวันบ่เนาะเว้าแบบนี้ อันอีตาหนุ่มสหกรณ์อันไม้มงคลเจ้าน่ะไม้พี่สังเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละเออไม้มงคลที่ถ่ายทำให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้ก็คือนะครับอืมตระกูลพฤกษ์ตระกูลต้นคูณภาษาภาษาไทยภาษาอีสานบ้านเฮาภาษาคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยว่าว่าต้นคูณต้นคูณแต่นี่ก็เป็นคูณอีกชนิดหนึ่งนะครับต้นคูณบ้านเฮาที่ปลูกเวลายามร้อนยามอันนั้นล่ะมันออกดอกสีเหลืองห้อยยำยาอยู่พี่น้องอันนั้นเขาเรียกว่าต้นคูณภาษาราชการ <laughs> ภาษาราชการนะครับเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเรียกว่าเพิ่นตั้งชื่อว่าราชพฤกษ์ซึ่งถือว่าต้นคูณหรือว่าราชพฤกษ์นั้นเป็นไม้ประจำชาติไทยได้พี่น้องคูณคูณคูณครับคูณโอ้นะครับก็อย่างที่หลายผู้หลายคนเว้ากันปากต่อปากมานะครับคนโบราณโบราณคนไทยเฮานะครับคำคูณคูณก็คือสูงขึ้นดีขึ้นนะครับล้ำค่าขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นก็ว่าได้นะครับนั่นคือต้นคูณหรือว่าราชพฤกษ์นะครับแต่ที่มาถ่ายทำในขณะนี้ซึ่งปลูกไปมือสองมือนะครับอันนี้ก็คือชัยพฤกษ์ <laughs> เจ้าของร้านสวนนะครับสวนตะกำเพิ่นบอกว่านี่คือชัยพฤกษ์ว่าซั่นล่ะเว้าอืมนี่แหละครับพี่น้องชัยพฤกษ์เป็นไม้ที่เขาเจ้าล้อมมานะครับได้จังหวะดีหนุ่มสกรได้ไปพ้อได้ไปเห็นมาก็เลยนำมาปลูกอยู่ในโคกหนองนาหม่องนี้พี่น้องเออปลูกเมื่อวานเมื่อก่อนนะพี่น้อง <laughs> ไคแน่แต่ตุ้มดินหรือว่าที่เขาเจ้าขุดล้อมมานี่เขาเจ้าเฮ็ดคักพี่น้อง เออ เฮ็ดคัก รากรากใหญ่ยังบ่ทันได้ป่งหลาย ยังบ่ทันได้ออกหลายมีแต่รากฝอยนะครับ ก็เลยทำให้เบิ่งสังเกตแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นบ่กระทบกระเทือนแรงบ่รุนแรงแรงรากบ่ขาดหลายนี่นะครับ เพิ่นก็สิชื่นแบบนั้นแหละพี่น้องมีแรงมีแรงเบิ่งแล้วโอ้ย อืมค้ำคูณค้ำคูณท่านชัยพฤกษ์เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่แน่ต้องเบิ่งไปอีกจักหน <laughs> อ่าก็ยังบ่ทันได้ไว้ใจเท่าใดเพราะว่าเคยมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เออซื้อมาต้นละพันพันกว่า มาแล้วโอ้ยไปแล้วก็มีนะครับเนี่ย แต่ว่าจำได้ว่าตอนซื้อมาเขาเจ้ารากมันลงดินหลายเขาเจ้าสับรากมัน เอามาปลูกไว้มาปลูกซ่าก็อย่านะครับ บางต้นไปได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปได้ว่าซั่นโอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งอันนี้แล้วสองมื้อแล้วนะครับสองมื้ออันนี้น่าสิเป็นมื้อที่สามหรือเปล่านี่นะครับ เนี่ยเพิ่นก็ยังสดชื่นแจ่มใสอยู่ อืมได้รับคำแนะนำมาจากผู้ขายว่าให้ปลูกแบบนี้เด้ออย่าเอาไปลงลึกเพิ่นเว้านะให้ผู้ดีกับตุ้ม อืมบ่มีหยังก็เอาไม้น้อยๆค้ำไว้สี่ทิศพี่น้องย้านลมย้านแล้งเอ่อมากับฝนตกมาสองมื้อแล้วพี่น้องนี่มื้อเช้านี่โบ้ยนะครับมื้อเช้านี่ก็ดี เอาอย่างใหญ่ นี่คือชัยพฤกษ์นะครับ คูณชัยพฤกษ์เวลาเพิ่นออกดอกนี่ก็สิเป็นสีออกแดงๆ แดงบ่แม่นแดงจัดจ้านนะครับ ออกแดงๆ ออกสีชมพูแหน่จักหน่อยนะครับ อืมพอดีแดงๆกลางๆนี่แหละพี่น้อง ชัยพฤกษ์ในช่วงที่เพิ่นออกดอกอะเพิ่นสิบ่ทิ่มบ่ทิ่มใบหลายนะครับก็สิมีดอกมีใบอยู่นำนะครับ อืมเพิ่นนี่ เออ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ผมมักทรงเพิ่นทรงงามหนังสติ๊กพี่น้อง <laughs> โอ้ นะครับกำลังแตกกิ่งก้านสาขาสาธุ <laughs> ขอให้เป็นขอให้งดขอให้งาม อ่า อย่างที่เพิ่นร่ำเพิ่นลือกันนำมาปลูกแล้วก็สิได้รับชัยชนะ ชัยชนะทางด้านจิตใจทางด้านร่างกายชัยชนะทุกอย่างนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองก็สิตามมาว่าซั่น <laughs> โอ้ย สาธุสาธุว่าซั่นนะครับ โอ้ยเบิ่งยอดเทิงฟ้าบัดฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่นะพี่น้องนี่ อืมว่างมื้อเช้านี่โป๊ยเอาตั้งแต่เช้าจนฮอด เกือบบ่ายนะครับจังได้เซา แห้งแน่บ่แห้งแน่สลับกันไปพี่น้องฝนก็ดี โอ้ยแห้งย่านอัน น้ำขังหากเพิ่นปลูกใหม่ นะครับ น้ำขังหากเพิ่นปลูกใหม่ เป็นแนวใดน้อว่าซั่นย้านแล้วโอ้ยนะครับยังสดชื่นอยู่พี่น้อง นี่คือชัยพฤกษ์นะครับ ตระกูลคูณ อ่าตระกูลนี่กูลตระกูลพฤกษ์นี่นะครับมี ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์รัตนพฤกษ์ กัลปพฤกษ์ กาลพฤกษ์ เป็นอย่างกับสุวรรณพฤกษ์อีกบ่ วชิระพฤกษ์หมู่นี่อ๋อพี่น้องบ่แม่นธรรมดานี่นี่ ไม้มงคลนะครับ โอ้ย อีตาหนุ่มสากลก็อยากสะสมให้ครบ ตระกูลนี่นะครับพยายามนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยหอมเล็กหอมน้อย อย่างขี้ไล่ก็ปลูกไม้ ใส่ใจเพิ่นนำลงในใจเพิ่นนำ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับปลูกต้นหมกต้นไม้ทุกชนิดแหละพี่น้องบ่ว่าแต่เป็นต้นหยังนะครับไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกไว้ นะครับ ไว้ให้โลก ได้ร่มเย็นเป็นสุขนี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ยนะครับคักแท้ๆ <laughs> มีแฮงนะครับมีความสุขได้พี่น้องเอ้ยนี่ อืม เอาล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เอาสั้นๆแค่นี้ให้พี่น้องได้ชมกัน แล้วก็มีความสุขนำกันนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีความเมตตาซึ่งกันและกัน <laughs> เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ นะครับ ช่วยกันเบิ่งช่วยกันแยง อ่าขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับจากลาท่านด้วยเพียงเท่านี้ นกรักฟ้า ปลารักน้ำ ป่าไม้คือชีวิตอย่าได้คิดจะทำลายขาดป่านี้เหมือนตายอย่าทำลายป่าไม้เลยพี่น้องพี่น้อง